โรงเรียนโพธิสารพิทยากรจัดกิจกรรมพสอยู่กับเราไม่เหงานะ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งในการเยียวยาจิตใจให้นักเรียน ในช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้นักเรียนได้ร่วมทำกิจกรรม ที่นอกเหนือจากการนั่งเรียนออนไลน์ โดยมีแนวคิดในการใช้ดนตรี มาช่วยผ่อนคลายและลดความตึงเครียดของนักเรียน โดยดร.อัมพรพินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมงานและเป็นประธานเปิดกิจกรรมพสอยู่กับเราไม่เหงานะ พร้อมด้วยดร.ภูมิสิทธิ์สุคนทวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนโพธิสารพิทยากร
วันนี้ที่ผมได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมของโรงเรียนโพธิสารพิทยากรก็คือมาร่วมกิจกรรมพสอยู่กับเราไม่เหงานะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนนั้นได้มีแนวความคิดในการที่จะจัดกิจกรรม ซึ่งอยู่ในภาวะโควิดเนี่ยทำร่วมกันได้ยากแต่โรงเรียนโพธิสารได้นำกิจกรรมดังกล่าวมาทำผ่านออนไลน์ ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียน ทั่วประเทศได้ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรม เช่น การร้องนะครับ การเล่นดนตรี ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงศักยภาพและความสามารถของนักเรียน เพราะฉะนั้นในการกิจกรรมวันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน ได้มีโอกาสได้มาใช้หน้าจอในการที่จะให้ได้เล่นได้เต้นได้ร้องร่วมกัน ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นนันทนาการได้เป็นการผ่อนคลาย อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นหนึ่งเวทีที่น่าชื่นชม ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทางผอ.โรงเรียนและคณะคุณครูที่ได้คิดได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมา